ตามที่รับแจ้งคนร้ายชิงทรัพย์ธนาคารตอนนี้ มีอยู่จริงเลยคนร้ายจำนวนหนึ่งคนเป็นผู้ชาย อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์ธนาคารมีผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้คนร้ายอยู่ในที่ทำการธนาคารแบบ
20คนร้ายหนึ่งคนชิงทรัพย์ที่ในธนาคารมีผู้บาดเจ็บแต่นี่มีชิงตัวประกันอยู่มีตัวประกันอยู่
เด่นชัยแจ้ง101 102นะให้ปิดกั้นทางเข้าออกนะแล้วแจ้งทางจราจรเสร็จแล้วนำเรียนผู้บังคับบัญชาตำรวจชั้นเจ็ด
101 102ปิดกั้นการจราจรนะจรว4ที่เกิดเหตุด้วย แจ้งเด่นชัย1เด่นชัย2เด่นชัย3เด่นชัย07เด่นชัย02ขณะนี้มีเหตุชิงทรัพย์ที่ธนาคารออมสิน คนร้ายหนึ่งคนมีอาวุธปืนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ชุด จราจรเด่นชัย20
ชุดจราจรปิดกั้นการจราจรเวลานี้เป็น
จราจรปิดกั้นนะทางเข้าเด่นชัยนะ1จุด มาปิดตรงทาง เส้นทางตรงซอยวิไลเกียรติ1จุด อีก1จุดปิดบริเวณด้านหลังจะตั้งศูนย์เป็น
ทราบและหลับเป็ด
101 1
ตอนนี้อยู่ทางออกของอาคาร
บริเวณทางใต้ศูนย์ถูกต้อง
ถูกต้องเปล่า
102 20
2
1
หน้าทางขึ้นบันไดธนาคารเนี่ย
ทราบเป็น เด่นชัยแจ้งทุกจุดและแจ้งทุกจุดให้กันประชาชนออกไปไม่ให้เข้ามาในพื้นที่
แจ้งทุกจุดทุกจุดให้ปิดกั้นการจราจรและผู้คนห้ามเข้าพื้นที่ห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด
เด่นชัย20
ว220
ตอนนี้ขอนำเรียนก่อตั้ง ศูนย์อำนวยการ สถานการณ์วิกฤต และขอสนับสนุนหน่วยงานข้างเคียง
เด่นชัยทราบ
68 68รถพยาบาลรถพยาบาล ใช้ด้วยเสีย
ลูกค้าวศูนย์ประสานทาง1669
กู้ภัยย้อย
2เลย เข้ามาได้
ไม่เสีย25เวลานี้
ทราบกู้ภัยย้อยว25ที่เกิดเหตุเวลานี้
แจ้งเด่นชัยนะคนร้ายเป็นคนร้ายหนึ่งคนมีอาวุธปืนลูกโม่ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราหนึ่งนายนะหนึ่งนาย
แจ้งลูกข่ายใช้ความระมัดระวังคนร้ายใช้ปืนลูกโม่ตลอของเราบาดเจ็บหนึ่งคนอยู่ที่เกิดเหตุ
เด่นชัยแจ้งขอกำลังสนับสนุนด้วยเป็นเนื่องจากว่าตอนนี้คนร้ายมีตัวประกันอยู่เป็น
แจ้งผู้เกี่ยวข้องว15ธนาคารออมสิน ขอกำลังสนับสนุนทุกชุดของเด่นชัยลูกข่ายเด่นชัย